หลังจากที่ทีมฟุตซอลทีมชาติไทยประสบความสำเร็จกับการคว้าแชมป์ซีเกมมาแล้วถึงสองสมัยเมื่อปี สองพันเจ็ด และ สองพันสิบเอ็ด ซึ่งซีเกมครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน ทีมฟุตซอลไทยยังถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งของรายการนี้อย่างไม่ต้องสงสัย การแข่งขันซีเกมที่ประเทศเมียนมาขุนพลโตเล็กทีมชาติไทยถูกจัดให้อยู่ในกลุ่ม บี ร่วมกับลาวบรูไนและเวียดนามส่วนในกลุ่ม เอ ประกอบไปด้วยเจ้าภาพเมียนมาเสือเหลืองมาเลเซียและอินโดนีเซีย ซึ่งซีเกมครั้งนี้ทีมฟุตซอลไทยภายใต้การนำทัพของวิสเตอร์เฮอร์มันกุนซือชาวดัตช์ได้ตั้งเป้าหมายไว้ที่การคว้าเหรียญทองมาครองให้ได้ เพื่อตอกย้ำความสำเร็จที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นทีมโตเล็กเบอร์หนึ่งของอาเซียน โดยวิกเตอร์เฮอร์มันกุนซือใหญ่ของทีมได้ออกมาเผยว่าซีเกมครั้งนี้เขาได้ตั้งเป้าหมายไว้ที่การคว้าเหรียญทองพร้อมกับคว้าชัยชนะในทุกเกมที่ลงทำการแข่งขัน
Very short gold, winning uh, all the games. Now for the fans, I was again very surprised about the support what we had on the A F F tournament. And I hope that we can go on with that and that we in the future, and uh, my target is on the end Colombia, and that we uh, show there that we are ready to play with the last eight of the world. Now we want number fifteen, and now I want come in the, la in the last ten.
ขณะที่ความเคลื่อนไหวล่าสุดของทีมฟุตซอลทีมชาติไทย หลังจากได้ทำการเก็บตัวฝึกซ้อมกันอย่างต่อเนื่อง และได้เดินทางออกไปทำศึกสี่เส้าที่ประเทศเวียดนาม โดยมีญี่ปุ่น บราซิล และเจ้าภาพอย่างเวียดนามเป็นทีมอุ่นแข้ง โดย สิบสี่ ว่าที่ขุนพลโตเล็กทีมชาติไทยชุดนี้ประกอบไปด้วย ผู้รักษาประตูศักดิ์ชัยหาไมตรี อัศมิงตาเละ กองหลังจิรวัฒน์สอนวิเชียร ชัยวัฒน์แจ่มกระจ่างส่วนตัวริมเส้นมีกฤษดาวงแก้วกัปตันทีม นาวินรัตนวงศ์สวัสดิ์ อติล่าสิทธิศักดิ์ ปิยณัฐนุสยา กองล่าเหล็กกล้า วิวัฒน์ไทยเจริญ และสหรัฐอินปัน ส่วนกองหน้าจะเป็นสุภวุฒิเถื่อนกลางกับเจษฎาชูเดช ด้านกัปตันช้างกฤษดาวงแก้วได้ออกมาเปิดเผยว่าซีเกมครั้งนี้มีทีมอย่างมาเลเซีย และเวียดนามที่พัฒนาขึ้นมาอย่างรวดเร็ว แต่อย่างไรก็ตามเขาและเพื่อนร่วมทีมจะคว้าเหรียญทองกลับมาฝากแฟนฟุตซอลชาวไทยได้อย่างแน่นอน
ก็ซีเกมปีนี้เราก็อยากได้เหรียญทองแล้วก็ป้องกันแชมป์ที่พม่าให้ได้ครับ แล้วก็เป็นเป็นของขวัญของคนคนไทยครับผม ผมก็ว่าน่าจะเป็นมาเลกับเวียดนามสองทีมเนี่ยครับที่เราประมาทเขาไม่ได้ครับ
အားကစားယုံပြင်တနိုင်ငံလုံးထကြွနှစ်ထောင့်ဆယ့်သုံးကစမြန်မာတွေဝုန်းပြီးတကဘာလုံး ကအာရ
ส่วนเจ้าอาร์มสุภวุฒิเถื่อนกลางได้กล่าวว่าตอนนี้สภาพความพร้อมของทีมเกือบจะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว เหลือแค่ปรับแท็กติกในเรื่องของเกมรับและการทำความเข้าใจกับเกมเพียงเล็กน้อย โดยส่วนตัวเขาเชื่อว่าทีมชาติไทยจะสามารถป้องกันแชมป์ฟุตซอลในครั้งนี้ได้
ตอนนี้ความพร้อมที่จะไปซีเกมตอนนี้ก็พร้อมประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ตอนนี้ก็ยังเหลือแท็กติกแล้วก็เรื่องรายละเอียดเล็กน้อยที่เราต้องนำมาแก้ครับ ในเรื่องของเกมรับแล้วก็การเข้าทำครับ ก็ผมคิดว่าตอนนี้ก็ทุกคนก็พร้อมกันหมดทุกคนก็มีอาการบาดเจ็บก็มีแค่กฤษดาวงแก้ว แต่ผมคิดว่าไม่ไม่น่าเป็นห่วงครับ เพราะว่าเขาน่าจะหายทันการเล่นซีเกมในครั้งนี้ครับ เป้าหมายของผมก็คือต้องแชมป์สถานเดียว เพราะว่าเราเป็นทีมที่หนึ่งของอาเซียนอยู่แล้ว แล้วก็ เป็นรายการสำคัญของของระดับประเทศครับซีเกมก็อยากเอาเหรียญทองมาฝากแฟนๆฟุตซอลชาวไทยแล้วก็แฟนๆทั่วประเทศครับ
หากไม่มีอะไรผิดความคาดหมายทีมฟุตซอลชายทีมชาติไทยจะประสบความสำเร็จในซีเกมครั้งนี้พร้อมกับประกาศความยิ่งใหญ่ในการเป็นเจ้าโต๊ะเล็กในแถบอาเซียน
တောင်းကြထက်လိုက်ငါထောပြန်မင်းတို့အားလုံးမောပန်မြန်မာပြည်သားဟေးမြန်မာပြည်သားငါတို့ကရောင်ချပြီးသားပြောညံ့တဲ့မြတ်သတိထားတနာတဲ့ငါနဲ့ဟာရဲ့လူတမ်းပေါင်းများစွာကြားမယ်ဒါအရှိတောင်အာရှရဲ့သူရဲကောင်းတွေကစားပွဲအယောင်တွေဖွင့်ရနောက်ဆက်တဲ့ရှင်သိချက်နဲ့။